ก่อนอื่นต้องขอชื่นชมนะครับ ก็ present ได้มันหยดติ๋งมาก
ผมเพิ่งจะทำ packaging ก่อนที่จะออกรายการนี้เสร็จเพียงแค่สองอาทิตย์
แล้วยอดขายประมาณเท่าไหร่คะ
ยอดขายที่ในร้านแล้วก็ลูกค้าเอากลับเนี่ยประมาณระหว่าง เจ็ดหมื่นห้าพัน ถึงแสนกว่านิดหน่อยบวกลบอยู่ในเกณฑ์นี้ยังไม่ได้โปรโมทอะไรเลย
นี่คือต่อเดือนก็ปีหนึ่งขายได้เป็นล้านไปแล้วใช่ไหมคะ
ถึงถึงอันนี้อันนี้เรื่องอันนี้เป็นขอโทษครับเป็นเรื่องธรรมดามากเลยครับ
แล้วกำไรมันเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์
สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
ชอบอ่ะ อร่อยมาก เพราะงั้นเนี่ยขอเสนอ เอ่อห้าล้านบาทเอ่อขอเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ถ้าถ้าด้วยตัวเลขปัจจุบันเนี่ยนะครับผมเชื่อว่ามีศักยภาพทำได้แน่นอนครับแต่ว่า Shark คงต้องใช้พลังเยอะเข้าไปช่วยกันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตอนนี้ก็อยากจะเสนอห้าล้านบาท สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม
ครับของผมก็เสนอแบบเพื่อนละกันนะฮะเสนอแบบพี่ตุ๊ก ที่ห้าล้านบาท ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเดี๋ยวเรื่อง เค โอ แอล กับเรื่องดารงดารา connection ผมพอมีอะฮะ
ขอบคุณครับเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ขออนุญาตท่านเลยนะครับขอ shark ทั้งสามท่านที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
ต่อรองมาที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใครรับข้อเสนอที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไหมครับ
ขอเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในลงทุนห้าล้าน ต้องบอกเช่นเดียวกันค่ะใน Shark เองก็ไม่ได้มองถึงเรื่องของ พี อี หรือการลงทุนเลยนะคะคิดว่าอันนี้ก็ฝันอยากเหมือนคุณพ่อนะคะอยากเห็นผลิตภัณฑ์ product ของไทยเนี่ยส่งออกไปทุกมุมโลก
เงินห้าล้านก็ไม่ไม่ได้เยอะครับแต่ว่าน่าจะที่อยากได้ Shark เนี่ยฟังว่าอยากให้เหมือนจะต้องช่วยเยอะครับ <laughs> ผมเนี่ยขอยืนไว้ที่สี่สิบห้านะครับ
ใช้ใจล้วนๆเลยเพราะว่าวิธีการ present นะฮะก็เลยขอเสนอเท่ากันละกัน ห้าล้านบาทนะครับ สี่สิบห้า นะครับเอ่อเปอร์เซ็นต์
shark ครับ เงินไม่ได้เยอะแล้วหุ้นวันหนึ่งจะเอาเพิ่มผมยินดีแต่ขอจุดเริ่มต้นผมขยับจากสามสิบห้ามาเป็นสี่สิบ shark ครับลงมาห้าพบกันขออนุญาตต่อรองครั้งสุดท้ายครับ
PEAK โปรแกรมบัญชีออนไลน์อันดับหนึ่งในใจผู้ประกอบการ ทดลองใช้ฟรี สามสิบ วัน